When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.
สวัสดีค่ะวันนี้คุณยายก็มาอีกแล้วนะคะ ก็มี FC หลายคนอยากเห็นคุณยายนะคะ
อากาศดีเนาะ
วันนี้ก็เอาผ้ามาโพสต์ขายด้วยนะคะ ก็มีไม่กี่ชิ้นนะคะ ล้วนแต่งานที่สวยเป็นไหมบ้าน บวกไหมจุลแล้วก็เป็นไหมบ้านด้วยนะคะ มีไม่กี่ชิ้นนะคะ ก็มาชมกันถ่ายแบบง่ายๆนะคะ ใครอยากเห็นของจริงก็อยู่ที่บ้านของทรายทักทายมาได้ค่ะ เป็นงานไหมบ้านบวกไหมจุลแล้วก็เป็นงานไหมบ้านเก่าเก็บด้วยนะคะ วันนี้ก็มาดูกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหน เป็นงานจากชุมชนบ้านของคุณยายนะคะ งดงามมากๆค่ะ คุณยายนั้นก็เป็นคนที่ขายผ้าไหมมากกว่า 30 ปีนะคะ และหมู่บ้านแกก็ทอผ้าไหมด้วยนะคะ วันนี้ก็มีงานสวยๆนำมาฝากจ้า
สวัสดีแฟนคลับหน่อย
สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่านนะคะ ช่วยอุดหนุนผ้าคุณยายหน่อยนะคะ
วันนี้คุณยายมาถึงบ้าน
ทำแบบ มาถึงบ้าน
งานสวยๆฝากให้
ฝาก
FC ได้ช่วยซื้อด้วย
ใช่ ค่ะ
คุณยายสุดสวย
ยังไงก็ช่วยอุดหนุนน้องสายด้วยนะคะ
<laughs> คุณยายยิ้มหน่อย <laughs> คุณยายเขิน
ก็มาดูผลงานชิ้นแรกนะคะ วันนี้ทรายก็ตัดต่อแบบง่ายๆค่ะ แบบยาวเลยไม่ได้พิถีพิถันเอาแบบธรรมชาตินะคะ วันนี้คุณยายก็เอามาให้ช่วยขายนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นไหมบ้านบวกไหมจุลนะคะ ลายเหรียญกระสาบ เนื้องานหนักแน่นนะคะ เพราะว่าทรายจับแล้วมีน้ำหนักมาก เพราะว่าไหมบ้านบวกไหมจุลก็หายากเช่นกัน ส่วนใหญ่งาน 5 ตะกอหรือว่า 6 ตะกอนั้นก็จะเป็นไหมจุลซะส่วนใหญ่ ชิ้นนี้เป็นไหมบ้านบวกไหมจุล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
นะคะเดี๋ยวไปฟัง present ค่ะ
มาช่วยอุดหนุนผ้าหน่อยค่ะ <laughs> อันนี้คุณยายมาขายเองเลยนะคะ อันนี้คือลายเหรียญกระสากค่ะ
อ๋อเหรียญกระ
เขาเรียกเหรียญกระสาก คือดูดซับดูดเงินดูดทองค่ะ
โอ้เป็นมงคลด้วย
<laughs> เป็นลายมงคล ค่ะ จะเป็นผ้าห้าตะกอยกดอกลายพริกไทยค่ะ สวย
โอ้ชัดเจนเลย
สวยมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จะทำเม็ดมะยมให้ดูเม็ดมะยมเขาก็จะทำส่วนมากผ้า เขาจะไม่ค่อยทำเม็ดมะยมนะ
อืม
เพราะว่ามันทำยากเนาะ
อือฮึ
การเล่นลายเล่นอะไรมันจะทำยาก และมีหน้านางมีชายขลุ่ยให้ ถ้าตัวนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ 3,700 ค่ะ ถ้าใครสนใจทักมาเลยนะคะ
ผ้าหนาดีด้วยเนาะเป็นไหมอะไรคะ
ค่ะพักไหมบ้านค่ะ ไหมบ้านบวกไหมจุลค่ะ
ไหมบ้าน อืมสวยหนาด้วยจับเมื่อกี้หนาอยู่
เป็นไหมน้อยอ่ะ เป็นไหมบ้านไหมน้อยไหมเนื้อเราที่เราเรียกไหมเนื้อไหมเนื้อน่ะ
ไหมเนื้อโอ้สีสวยด้วย
สวยสวยมาก
ลายมงคล
ลายมงคล
คุณยายมาเยี่ยมนะคะวันนี้แฟน FC เรียกร้องให้คุณยายมาที่บ้าน
คุณยายอ่ะคุณยาย คุณยายสวยวันนี้คุณยาย
อันนี้คุณยายมากับ ญาติ สวยมากเลยนะคะสนใจก็ทักมานะคะเป็นไหมบ้านด้วยบวกไหมจุล
ทักมาเลยนะคะเป็นไหมบ้าน สวยสวยมากค่ะ พอจะลงน้ำยาปุ๊บมันจะไปอีก
สวยงาม ระดับหนึ่งเนาะมันจะเงา
ระดับหนึ่งมันจะเงา
ใช
ยิ่ง่ ผ้าไหมก็รู้เนาะยิ่งซักยิ่งสวยค่ะ
ใช่
วันนี้ได้มาสองผืน
โอ้อันนี้สวยอันนี้ก็สวยอีกแล้ว
<laughs> วันได้ไม่มาสองผืนลายนี้ค่ะ
อันนี้ สองผืนเอง
สองผืนเอง
ทำไม
เธอมา
ทำยาก
เรียง
ทางนี้ก็ได้จะได้ไม่
เนาะ
ยังทำให้เรียง
ร้อนคุณยายโอ้สวยมาก
เด้ข้างนอกข้างนอก
โอ้ยอยากได้อยากได้
สวยสวยมากทำยากค่ะลายนี้ทำยาก ทำยากกว่าจะได้แต่เป็น
นั่นนางก็สวยนี่
หน้านางก็สวยหน้านางอลัง
ใช่เงาวับเลยอ่ะ
หน้านางอลังการมากเลยหน้านางสวย
โอ้ยสวยจริงๆ
สวยสวยมาก
ช่วยบรรยายหน่อยสิว่า
อันนี้เขาเรียกโคมใหญ่ค่ะเป็นลายโคมใหญ่
อ๋อโคมใหญ่
โคมใหญ่ค่ะ โคมใหญ่ มัดเหลือง โอบเขียวค่ะไว้เขียวตรงกลางค่ะมันจะ
อือหือ
เป็นการเล่นลายอย่างสวยงามค่ะเป็นผ้ายกดอกลายพริกไทยห้าตะกอนะคะดูลายพริกไทยสวยมาก
สวยจริง
ดูหน้านางเขาอ่ะดูหน้านางเขาสวยอลังมากเลยเนี่ยอยากให้
ๆอลังมากเลย โอ้ยสวยจริงๆ
<laughs>
<laughs> ชอบ
อยากให้ช่วยอุดหนุนนะคะแบบ คือกว่าจะออกมาแต่ละชิ้นนะคะมันทำยากกว่าจะได้แต่ละพื้นอ่ะต้องรอเวลาค่ะต้อง
ใช่ใช่ อันนี้ของชาวบ้านโดยตรงด้วย
ใช่ค่ะอันนี้ไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ
โอ้หายากส่วนใหญ่จะเป็นไหมจุน
คือส่วนมากจะเน้น จะทางทอจะเน้นไหมบ้านค่ะ
เรียกลายอะไรนะโคมใหญ่เหรอ
ลองดู โคมใหญ่เขาเรียกโคมใหญ่ค่ะ
ลงน้ำยาจะสวยงามมากๆค่ะ
จะสวยงามมากสวยค่ะสวยมากสวย
เท่าไหร่นะบอกอีก
3,700 บาทค่ะช่วยอุดหนุนหน่อยนะคะ
3,700 โอ้ไม่แพงสวยด้วย
สวย
ชอบที่สุดก็คือไหมบ้านบวกไหมจุน
ไม่ใช่ค่ะส่วนมากจะเน้นไหมบ้านที่บ้านจะ เน้นไหมบ้าน
มีอีกไหมคะคุณยาย
นี่อันนี้
โอ้อันนี้ก็สวย
อ๋อ
อันนี้ไหมบ้านอันนี้ไหมบ้านเลยทอสอริม
อืม
โอ้สวยมาก อยากได้เอง
<laughs> ต่อไป
<laughs>
ต่อไปเป็นผ้าสามตะกอค่ะ
สวยจริง
ผ้าสามตะกอ
มัด หมี่ผ้าสามตะกอทอสอดริมนะคะเป็นลายปากกาตรอป
เออ
แต่
ๆลายประกา
ปากกาตรับก็
ว่าปากกาตรอป
ตรับ
ประยุกต์เขาประยุกต์
ปากกาตรอปประยุกต์เพราะว่าถ้าปากกาตรอปตัวจริงมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้เขา
อืมสวยแปลก
มันมีบางตัวที่ประยุกต์อย่างตัวนี้ค่ะอย่างตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันจะประยุกต์ตัวนี้ค่ะ
เออ มันไม่ เขาเปลี่ยน
ใช่เขาจะเปลี่ยนดูว่ามันจะออกมา
เออ
ลายชัดมากเป็นโคม
แบบไหนจะสวยเป็นไหมบ้านอ่ะ ทอสอดริมด้วยค่ะสามตะกอค่ะ
เป็นไหมบ้านถอสอดริม
ถ้าใครต้องการก็
ทั้งพุ่งทั้งยืนไหมนี่โอ้หานี่โอ้หายาก
ทั้งพุ่งทั้งยืนทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ หายาก
ชอบมากเลย
สมัยนี้ ดูอ่ะพอเราซักเราใส่ไปสีมันจะเสมอมันจะวิ่งเสมอกันนะคะตรงไหนที่แบบมันไม่ค่อยสวยพอเราซักไปอ่ะ
ไหมบ้านมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันจะเป็นลักษณะ
อืม
มันทำยากมันยอมยาก
แบบนี้แบบ
ยอมยาก
ย้อมยาก
ไม่เหมือนไหม
แต่เวลานุ่งมันถ้าสีไม่เสมอก็จะวิ่งเข้าหากันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่
เออมันก็พอซักไปมันก็
ยิ่งซัก ใช่
สวยมากเลยนี่ขายเท่าไหร่จ้าตัวนี้
ดูเขาเล่นดูเขาทำชายให้สวย
เท่าไหร่พี่
ใช่คือ
2,900 บาทค่ะ
2,900ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนโอ้เนื้อสวยด้วย
2,900 บาท ค่ะ สวยมากหนา
กว่าจะได้เนาะ
กว่าจะได้แต่ละผืน
หายากส่วนใหญ่ไหมบ้านไม่ค่อยมีมีแต่ไหม
ไม่ค่อย
เขาทำแบบ
จุนซะส่วนใหญ่
ค่อยจะเพราะว่ามันกว่าเขาจะมาแคะขี้
ยากเขาทำแบบ แค่อะไรออกยาก
สาวไหม มาตีเกลียวมา
มันทอยาก
เดี๋ยวขอนิ่งๆนิดนึงสวย
เห็น
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
สวยค่ะสวยสวย สวยมา
อาบน้ำยาจะงดงามมาก
ก สวยค่ะตัวจริงสวยมากถ้าซัก
ต้องริมมัน
ตัวจริงสีสดสีสด
น้ำยาไปมันจะ
แน่เนียง ว่า
โอ้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ
อันนี้โบราณแท้
อันนี้เป็นลายหมี่ขอนะคะ
อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง
ลายหมี่ขออันนี้คือของโบราณจริงๆโบราณสมัย ยอมรับว่าโบราณว่ะดู
คือมันก็น้อย
มือดูฟืมดูขี้ไหมดูคือทั้งพุ่งทั้งยืนอ่ะทำยากค่ะคือ จะบอกอายุน่ะมันบอกไม่ถูกเนาะ
อืมเก่าของเก่า
มันเก่าเก่าจริงๆค่ะของเก่าเก็บเลย
ของเก่าเก็บ
เก้าเก็บ
ค่ะ ดูคนสมัยก่อนเขาทำค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้เขาทำไม่ค่อย
เขาท
อันนี้คือ
สวย
ำไม่สุด
อะไรคือเขาแบ่งกันบอก
ค่ะคือเขาไม่ครับคือเขา นี่แหละ
สุดไม้บ้านมันมีเล็กมีใหญ่
การเป็นไหมบ้านมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะมันมีเส้นเล็กเส้นใหญ่พอไปเจอเส้นใหญ่ไปเจอเส้นเล็กมันก็จะคล้ายๆเป็นอีกสีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ลายแต่สวย
แต่พอเราใส่ไปซักไปมันก็
ไม้บ้านมันโทไม่มันไม่เสมอกัน
ถ้าใคร
สวยสวยสวยจริง
อนุรักษ์ผ้าชอบเก็บผ้าน่ะอยากให้เก็บนะ
เอานี่เอาเก็บ
ๆตัวนี้นะ
พูดถึงอ่ะ
อันนี้มันไหมแท้เลย
ไหมแท้ไหมบ้านไหม
พุ่งยืนเลยของ
จาก
พุ่งยืนเลยจ้ะ
เก่าเก็บ
ของสมัยแบบ คือหาไม่ได้อ่ะเขาเรียกหมี่ขอสามตะกอค่ะ
ดมดูเด้อถ้าจะนี่ดมดู
หอมมากเลยค่ะ
อ๋อพอ
หอม
กลิ่นความเก่า
ดมแล้วก็จะหอม ความรู้ใหม่ดมแล้วจะหอมเป็นไหมบ้าน
จะหอมค่ะสวย
ให้ดมดูเลย
สวยมากสวยจริงๆ
ถ้าไหมบ้านดมแล้วมันจะ
ถ้าใครชอบ
เท่าไหร่คะชิ้นนี้ของใหม่
ชิ้นนี้อยู่ที่ 2,900 ค่ะ
ของเก่าเก็บ สองไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืน
บรรลด
สวยสวยค่ะ
ตาก็ลดเอากี้แต่นะแล้วแต่
หาไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรคุยต่อได้ อันนี้ลายใบไม้
ลายใบไม้ลาย
ลายใบไม้ อันนี้หางกระรอก
ใหม่ ลายยุคสมัยใหม่
อันนี้ไหม
เป็น
ตัวนี้เป็นไหม
ใหม่
เหรอ
บ้านเห็นไหมไหมบ้าน
เอาไหมบ้านเหรอ
ไหมบ้านมันเป็น อันนี้
ไหมบ้าน
อ๋อ
ไหมบ้าน
ค่ะไหมบ้านมันเวลาย้อมสีไปมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่บางคนเขาบอกว่ามันเป็นด่างมันไม่ด่าง
แต่เครือมันไหมจุน มันไม่
พอเราซักไปมันลายมันก็มาสีมันจะวิ่งเข้าหา
อ๋อ ไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนไหมหรือว่า
ไม่
ไม่จุน
อันนี้
อ๋อไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ไม้จุนจะเป็น
จุนเป็นเครือใช่ไหม
ตัวนี้ค่ะผ้าสวย
เครือ
ลาย
เขาทอสอดหางกระรอกค่ะ
หางกระรอก
ตะกอทอสอดหางกระรอก เห็นไหม
ใช่
ทอสอดหางกระรอกแล้วมันจะเงาเลื่อมสวย
เนื้อสวย
จะเหลื่อม
ลงน้ำยาไปมันจะ
เงาวับเลยอ่ะ
ลงน้ำยาไป บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
เขาเรียกลาย อ๋อ
คือตระกูลไหมบ้านพอเราทำไปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
ไม่เสมอใช่ไหม
ไม่เสมอค่ะ
เสมอ
แต่เรานุ่งไป
เรานุ่งไปมันจะเสมอ
เรานุ่งไป
สวยมากเลย
พอเราเก็บไปสีมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าหากันค่ะ
วิ่งเข้าหากันเออเห็นเขาพูดหลายคนอยู่
ลงน้ำยาปุ๊บเดี๋ยวมันก็ค่อยค่อยค่อย
ตัวนี้เท่าไหร่คะตัวนี้
อันนี้อยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ
อันนี้ลงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นไหมจุนบวกไหมบ้านแต่เนื้องานสวยเดี๋ยวนิ่งๆนิดนึง
ลงนิดนึงเพราะว่า ใหม่บ้านนะ สวยมาก
สวยจริงๆ
ตัวจริงจะสวย
อุ้ยลงน้ำยานี่จะสวยมาก
สวยมากเลย ดูว่าผ้าเขาได้ขนาด
เรียกว่าลายใบไม้ใช่ไหมคะคุณยาย
เรียกว่า ลายนี้เป็นลายใบไม้
ใบไม้จ้ะ
ลายใบไม้งดงามมากค่ะ 2,800 บาท
ค่ะ จ้ะ สวยมาก ใช่
จากคุณยายเนื้องานสวย
งานสวยค่ะสวย โอ้โหลายนี้สวยมากค่ะ
ยาย
เป็นผ้าสามตะกอลาย
ลายเหมือน
เหมือนกับ
เออ
เขาเรียกลายกระแสปีดูโคมเขา
โอ้ งานฝากขายอันนี้
งานฝากขายค่ะ อันนี้ไหมจุนทั้งพุ่งทั้งยืนนะคะ
คุณยายเอามาจาก
เชิงข้างเดียวค่ะ
สวยมาก
ดูสีว่ะอู้ทำสีได้อลังการมากสี
สีสด
เขามัด
สวยมา
มา
มี
ก
ก
ฝีมือมาก
โอ้คนทำฝีมือระดับแบบ สุดยอดเลยนะเนี่ยงานฝากขาย
อุ้ยลายชัดเจนมาก
งานฝากขายเขาก็ซื้อ
โอ้โหสวยมาก สวยจริงๆ
อืม
ทำสีได้เด่นได้แจ่มมากเลย
เป็นไหมจุน เท่าไหร่คะนี้ชิ้นนี้
อันนี้อยู่ที่
สอง
2,700 ค่ะ เขาฝากขายนะคะ
โอ้เนื้องาน ฝากขายฝากคุณยายมา
งานชั้นครูเลยนี่
งานจากชาวบ้านโอ้ฝีมือดีเนาะ
จากชาวบ้านนี่โอ้ฝีมือน่ะ ดูมัดดูทอน่ะ
จำ
ไม่มีนี่เลยน่ะ
เรื่องจำบอนิสนี่เอากี่พังเด้อสาว
เร็ม
ตัดริมเล็มเล็มมันนี้ให้เขาด้วยให้
จ้าจ้า
เดี๋ยวจะแต่งให้สวยเลยค่ะ
สาว
เดี๋ยวจะ
คุณยายบอกว่าให้แต่งให้สวยเพราะว่าผ้ายังไม่ได้แต่ง
แต่งจะเล็มอะไรที่มัน
ผ้ายังไม่ได้เล็มได้อะไรแต่ก็งดงามมากๆค่ะสนใจ
อะไรเลยอ่ะ ก็ ค่ะ
2,700 นะคะอันนี้งานฝากจาก
2,700 ฝากขายค่ะ
คุณยายรับมา
ตัดมาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
อันนี้มัน
อีกตัวหนึ่ง
สวยมาก
อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวมึง อันนี้ดอก
อุ้ยสวยมากเลยชิ้นนี้
โอ้ยอันนี้ดอกดาวกระจายตัวนี้
เออ
สวยมากเลยคุณยาย
สวยสวย
มัน
สวยมาก อันนี้งานไหมจุนเหมือนกันค่ะ
ลาย จองตัว
โอ้ช่วยจับหน่อยสวยมากๆเลย
งานจุนเหมือนกัน สวยมาก
จ้า
งานฝากใช่ไหมคะคุณยาย
งานฝาก
ค่ะเป็นลายดาว
เนื้อเนียนกริบเลยอ่ะ
ใช่
เออ
อุ้ยฝีมือมากๆเลย
สวยสวยมากเลย ฝีมืออ่ะ ดูอ่ะการทอการอะไรของเขา
จริงๆแหละ
ยอมรับว่าฝีมือเขาสวยจริงๆ ฝากขายนะคะ
สวยมากเลยอ่ะชิ้นนี้สวยจริงๆ
สวยจริงๆทักมาดู
อ่ะคุณยายจับให้เสมอหน่อยคุณยาย
ดูการเขาทำสีว่ะ ดูแต่การทอของเขาก็รู้
โอ้สวยสวยม
เขาทอได้
สวยสวยสวยมาก
าก
ดูการทอของเขา ฝีมือแบบ ฝีมือสวยมาก
ราคาสอง
เขาเรียกลายอะไรคะนี่
ดอกดาวกระจายจ้ะ
ดอกดาวกระจายงดงามมากๆค่ะชิ้นนี้
สวยมาก
เขาฝากคุณยายมาสวยงามอีกแล้ว 2,700 ใช่ไหมคะ
2,700 บาทค่ะ
งดงามงดงาม